สองวันผ่านไป ยังไม่มีวี่แววไอ้บังมุด มือปืนแขกปาทานจากชากังราวกำแพงเพชร ที่ขึ้นมายิงนายอำนาจคู่กรณีไอ้หยองถึงจังหวัดตากว่ามันหลบไปอยู่ที่ไหน พันตำรวจเอกชลอถือว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีเขามาก อีกทั้งไอ้หยองพยายามสร้างอิทธิพลในแผ่นดินไทย ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ชลอรับไม่ได้ อะไรกันวะ ส่งคนไปควานทั่วกำแพงเพชรค้นตามโรงแรมที่พักในเมืองตากทั่วทุกแห่ง ยังไม่เห็นหัวมัน มันจะไปไหน หรือว่าจะหลบไปอยู่ที่ลพบุรี ก็ไม่น่าเป็นไปได้ ใช้รถจักรยานยนต์มันคงไม่เร็วไปกว่านี้นักหรอก ชลอคิดในใจ หลังเลิกประชุมกับชุดสืบสวน แล้วก้าวเดินฉับๆเข้าห้องทำงาน ที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มหย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้โต๊ะทำงาน เอื้อมมือหยิบแฟ้มสืบสวนคดีฆ่านายอำนาจ ที่วางอยู่บนโต๊ะพลิกไปสองสามหน้า หยิบรูปถ่ายของบางมุดที่เขาสั่งค้นหาเป็นข้อมูลลงหน้าก่อนนายอำนาจจะเสียชีวิต มาเทียบกับภาพสเก็ตที่พยานในที่เกิดเหตุให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่กองวิทยาการจังหวัดตาก ถือว่าใกล้เคียงกันมาก อุกอาจจริงๆไม่มีอำพรางเลยนะมึง ชลอคำรามอยู่ในใจ เสียงเคาะประตูดังขึ้นก่อนจ่าแปะ คนขับรถจะเดินเข้ามา นายมีคนชื่อเนมาขอพบนายครับ เน ชลอทวนคำแต่พอคิดได้ก็รีบบอกจ่าแปะ ให้มันเข้ามา ชายหนุ่มรูปร่างผอมเกร็ง ท่าทางล็อกแรกเดินเข้ามาพร้อมยกมือไหว้ สวัสดีครับนาย เออไปไงมาไงมึง ชลอถามสายเก่าของเขา เมื่อครั้งยังเป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี สายที่เขาใช้ดับเสือเม่นเขาถ้ำพระ และไอ้ดำพัฒนานิคม พอดีผมนัดเพื่อนที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ในเมืองตาก ว่าจะมาหาลู่ทางทำมาหากินเผอิญไปเห็นไอ้พวกแขกปาทานกลุ่มหนึ่ง มันมองผมจังคงไม่เคยเห็นผม ตอนแรกผมไม่คิดอะไร แต่พอคิดได้ว่าเพิ่งมีคดียิงคู่อริไอหยองไปเมื่อไม่กี่วันนี้ ผมฉุกคิดว่าจะใช่พวกมันหรือเปล่า เลยรีบเข้ามาหานายเผื่อจะมีประโยชน์ สายตาชะลอแวววับสดใสขึ้นมาทันใด มีประโยชน์สิวะไอเน ชะลอตอบพร้อมเดินไปตบหลังสายเก่าดังปึกท่ามกลางความงงของไอเน แปะแปะโว้ย ให้พลทยุเรียกธีรจิตกับวสันต์ให้หน่อย เรียกหมวดวิสุทธ์ด้วย ให้มาพบกูที่ห้องภายในสิบห้านาที ส่วนมึงลงไปเตรียมตัวอยู่ที่รถไอเนมึงด้วย รออยู่ที่รถพร้อมไม่แปะ เดี๋ยวไปกินข้าวกับกูที่คุ้ม ชะลอสั่งลูกน้องเร็วจีพร้อมเดินเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น เขาคิดภาพในใจแถมด่าตัวเองอีก ลืมไปได้ไงวะไอโรงฆ่าสัตว์ในเทศบาลเมืองตากกับจุดที่เกิดเหตุ มันห่างกันไม่มาก มีหน้าจุดสกัดจับถึงไม่เห็นคนร้าย ไม่ถึงสิบห้านาที พันตำรวจโทธีรจิตและพันตำรวจโทวสันต์ รวมทั้งร้อยตำรวจตรีวิสุทธ์มานั่งพร้อมหน้าอยู่ที่ห้องทำงานของเขา พรุ่งนี้ตีห้าพวกคุณเตรียมกำลังให้พร้อม เราจะไปจับตัวไอ้บางมุดวิสุทธ์คุณเตรียมหน่วยปฏิบัติการพิเศษยี่สิบนายอาวุธครบมือ ส่วนธีรจิตกับวสันต์คุณเอาชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบไปซุ่มรอบโรงฆ่าสัตว์หน้าตลาด สังเกตไอ้มุดตามภาพสเก็ตและภาพถ่ายที่แจกไว้ให้ตอนประชุม ถ้ามันโผล่หัวมาก่อนจับได้เลย ถ้าสู้ก็พิจารณาตามความสมควร ปฏิบัติตั้งแต่ตอนนี้ รายงานผมเป็นระยะทุกๆสองชั่วโมง ชลอสั่งการเร็วจี แต่ถ้ามันไม่ออกมาเปลี่ยนแผน เอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษจู่โจมตอนเช้ามืดตลบมุ้งหาตัวให้ได้ กูเชื่อว่ามันหลบอยู่ในโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้ เอามีอะไรสงสัยไหม ถ้าไม่มีแยกย้ายกันได้ ตีห้ากว่าวันรุ่งขึ้นที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก พันตำรวจเอกชลอในชุดปลายเวท และชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตากรวมทั้งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ยืนกระจายกันอยู่เป็นกลุ่มนับได้แล้วเกือบยี่สิบคน พี่ลอกว่าไอ้โรงฆ่าสัตว์จะเลิกงาน มันต้องเก็บเศษเนื้อเศษกระดูกและล้างโรงเชือดกว่าจะเสร็จเข้านอนกันก็ประมาณหกโมงเช้า สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตาก นายตำรวจรุ่นน้องกล่าวรายงานสถานการณ์ให้นายตำรวจรุ่นพี่ พร้อมวาดรูปแผนผังประกอบ ว่าห้องนอนของพวกคนงานตั้งอยู่ตรงไหน ฟ้าสางเห็นลายมือเข้าชาร์จพร้อมกัน แล้วอย่าลืมวิสุทธ์ล้อมโรงงานไว้และให้ติดต่อกันทางวิทยุ นี่ก็ใกล้หกโมงเช้าแล้วเคลื่อนตัวกันได้ไปโชคดีทุกคน ชลอกล่าวจบเดินไปขึ้นรถจิ๊บตราโล ที่มีจ่าแป๊ะนายตำรวจคนขับรถคู่ใจนั่งรออยู่แล้ว จากนั้นจ่าแป๊ะสตาร์ทเครื่องออกไปเป็นคันแรกตามด้วยรถกระบะตราโล่สองคัน บรรทุกกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบออกตามไปติดๆอีกยี่สิบนาทีต่อมา ไม่ไกลจากโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองตาก ชลอวิทยุสอบถามความเคลื่อนไหวจากชุดสังเกตการณ์ ที่ซุ่มจับความเคลื่อนไหวของไอ้บางมุด ว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ เมื่อทราบว่าพวกคนงานเข้านอนในที่พักเมื่อประมาณสิบนาทีแล้ว เหตุการณ์ทุกอย่างปกติ ชลอตัดสินใจเข้าตรวจค้นหาตัวไอ้บางมุดทันที ชุดซุ่มสังเกตการณ์เป็นสเกลสองถึงสามนาย ปีนกำแพงโรงฆ่าสัตว์หายเข้าไปข้างใน สักพักประตูรั้วเหล็กถูกเปิดออกให้กองกำลังตำรวจที่เหลือวิ่งถือปืนเล็กยาว กรูเข้าไปที่พักคนงานหลังโรงงานทันที ขณะที่รถจิ๊บตราโล่และรถกระบะตราโล่ ที่นำกำลังปฏิบัติการพิเศษ แล่นตามกันเข้ามาในโรงฆ่าสัตว์อย่างติดๆเสียงที่ประตูห้องคนงานที่แบ่งเป็นห้องแถวยาวห้าห้องติดกัน ดังโครมครามท่ามกลางความงงเงียของกลุ่มคนงานชาวปาทาน เพราะเพิ่งจะหลับไปไม่นานนี้เอง หมอบลงไม่ต้องลุกไอ้สัตว์บอกให้หมอบฟังไม่รู้เรื่องหรือไง พร้อมกับเสียงตุบตับที่ชุดสืบสวนของเขา ลงไม้ลงมือกับแขกปาทานบางคนที่ทำเป็นฟังไม่รู้เรื่อง นายเจอมันแล้ว ชลอได้ยินเสียงลูกน้องตะโกนโหวกเวกดังมาจากห้องนอนห้องสุดท้าย เขารีบจ้ำเอ้าชักปืนคู่ใจออกมาจากซองที่สะพายอยู่ข้างไหล่ทันที ชลอเห็นไอ้บางมุดที่นั่งพับเพียบอยู่กับพื้น ในมือทั้งคู่ถูกสวมกุญแจมือไว้ก่อน มันแหงหน้าขึ้นมองนายตำรวจหัวหน้าทีมแล้วก้มหน้าหลบตาทันที ไอสัตว์มาหลบอยู่ที่นี่เอง ชลอคำราม ปืนมึงอยู่ไหนรถมึงอยู่ไหนแล้วเพื่อนอีกคนคนไหน ปืนอยู่นี่ครับพี่ มันไว้ใต้หมอนแต่ไม่ทันได้หยิบเพราะเราถึงตัวก่อน คราวนี้ธีรจิตอุตมะ ที่ยืนอยู่ในห้องบอกนายตำรวจรุ่นพี่ แล้วรถจักรยานยนต์มึงเอาไปไว้ที่ไหนวะ บางมุดก้มหน้าเงียบ เอาไอ้มุดไปที่คุ้มส่วนคนอื่นๆเอาไปทำประวัติที่โรงพักเมือง อย่าปล่อยใครไปทั้งสิ้น ชลอสั่งการเสียงเข้ม จากที่ไอ้บางมุดไม่ยอมเอ่ยปาก ตอนนี้ถูกมัดมือไพร่หลังและมีผ้าผูกตา นั่งพับเพียบตัวสั่นเป็นลูกนก อยู่ในกรงเหล็กเหนือแม่น้ำปิง เนื้อตัวเปียกมาลอกมาแลกหายใจหอบแหกๆหลังผ่านกรรมวิธีสอบสวนตามแบบฉบับ ชลอได้ยินเสียงมันร้องไม่เป็นภาษา ระหว่างเดินเข้ามาสมทบกับลูกน้อง ฟังดูแล้วโหยหวนเหมือนควายเหมือนวัวที่พวกมันเชือดในโรงฆ่าสัตว์ เจอหน้าคราวนี้ยังไม่ทันถามอะไรมันรีบตอบเสียก่อน อย่าทำผมเลยครับนาย ผมต้องทำให้พี่หยอง พี่หยองเขาช่วยเหลือผมไปเยอะ ไม่ได้มีค่าจ้างอะไร ไม่ทำก็ไม่ได้ พี่หยองเอาผมตายแน่ ส่วนสาเหตุที่พี่หยองให้ผมมายิงนายอำนาจ เพราะไอ้อำนาจมันทำธุรกิจร่วมกับพี่หยอง แต่หักหลังเกี่ยวกับเรื่องอะไรผมไม่รู้ บางมุดตอบทุกอย่างที่ชลออยากรู้ และชลอรู้ว่ามันพูดความจริง พอพี่หยองรู้ว่าไอ้อำนาจมาหลบอยู่ที่ตาก พี่เขาก็สั่งให้ผมขึ้นมาดู ถ้าสบโอกาสให้ยิงเลย ผมเลยมากับบางเลาะนอนอยู่ห้องเดียวกับผมตอนที่ถูกจับ นั่งรถบัสมาลงที่บ้านตาก มาเอารถจักรยานยนต์ที่บ้านพักพวกมาใช้งาน ขี่ตระเวนหานายอำนาจจนเจอ เลยกลับมานั่งวางแผนว่าจะยิงที่ไหนและจะหลบไปที่ไหน ไอ้เลาะที่มาด้วยกันบอกว่ามันมีเพื่อนทำงานอยู่ในโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองตาก ห่างจากบ้านของนายอำนาจไม่มากนัก ผมเลยตกลงกับไอ้เลาะวางแผนว่าจะยิงนายอำนาจเสร็จ จะขี่รถเข้าไปหลบในโรงฆ่าสัตว์กะอยู่สักระยะจนเรื่องเงียบแล้วค่อยกลับกำแพงเพชรแต่มาถูกจับซะก่อน ชลอเดินออกมาจากแพเงียบๆพร้อมส่งสัญญาณให้ธีรจิตและวสันต์เดินตามกลับมาที่บ้านพักของเขา ทิ้งให้บางมุดนั่งผวาอยู่ในกรงเหล็ก ที่มีลูกน้องของชลอสองสามคนเฝ้าอยู่ ทันทีที่ถึงบ้านพักชลอสั่งการ ทรีกิจไปเอาตัวไอ้เลาะที่โรงพักแยกสอบปากคำมัน ถ้ามันรับสารภาพให้พาไปชี้จุดเกิดเหตุ ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตั้งแต่เอารถจักรยานยนต์ที่บ้านตากไปดูเป้าหมายก่อนลงมือและหลบหนีเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์ทำทุกขั้นตอน ส่วนวสันต์ลองดูว่าจะทำยังไง ถึงจะโยงจับไอ้หยองในฐานะผู้จ้างวานได้ ครับพี่ สองนายตำรวจอดีตนักเรียนนายร้อยรุ่นที่ยี่สิบสี่ ตอบแทบจะพร้อมกัน ก่อนออกไปดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย วิสุทธ์เดี๋ยวคุณเอาตัวไอ้มุดออกจากกรงแล้วพาไปขังไว้ที่กองเมือง ไม่ต้องเอาผ้าปิดปากออกจนกว่าจะใกล้โรงพัก แล้วเดี๋ยวคุณคอยประสานงานกับโรงพักว่า จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันอย่างไร เอากำลังไปคุ้มกันด้วย เผื่อไอ้หยองมันรู้ว่าไอ้มุดถูกจับแล้วจะเอาคนมาฆ่าปิดปากตัดตอน ชลอสั่งการรวดเร็วจบทุกขั้นตอน มึงจะแน่สักแค่ไหนไอ้หยอง บ่ายวันหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขณะที่พันตำรวจเอกชลอนั่งพักผ่อนอยู่ในบ้านพักอาณาจักรคุ้มพลออยู่ไอ้โก้เกรียงหนุ่มวัยยี่สิบปีกว่า ที่นายตำรวจหนุ่มเลี้ยงไว้ดูแลบ้าน วิ่งเข้ามารายงานด้วยสำเนียงไทยเปล่งหูปนเสียงกระหืดกระหอบ นายนายพี่แอลยอดรักมาอุ้มเสือมาด้วย ไอแอลยอดรักมาเหรอเออให้มันไปรอที่ศาลาริมปิงเดี๋ยวกูตามออกไป ชลอตอบเด็กรับใช้ชาวกะเหรี่ยงก่อนเดินเข้าห้องแต่งตัวออกไปรับแขก แอลยอดรักสลักใจนักร้องลูกทุ่งเป็นอีกคนหนึ่ง ที่แวะไปมาหาสู่เหมือนดารานักร้องเหมือนศิลปินตลกคนอื่นที่แวะเวียนมาหา ขณะเดินสายร้องเพลงโชว์ตัว เนื่องจากคุ้มพลอที่พักของเขา อยู่ริมถนนทางผ่านขึ้นภาคเหนือ ใครจะขึ้นจะล่องเป็นต้องผ่าน อีกเกือบสิบนาทีต่อมาชลอเดินออกมารับแขกรุ่นน้องนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดังแห่งยุคที่เพิ่งได้รับพระราชทานรางวัลเสาอากาศทองคำ ประเภทนักร้องยอดเยี่ยมในเพลง ทหารเรือมาแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือเมื่อเกือบสองปีมาแล้ว ยอดรักหนุ่มน้อยจากพิจิตรสร้างชื่อจนเบียดขึ้นมายืนหัวแถว ร่วมกับนักร้องยอดนิยมรุ่นพี่อย่างสายันสัญญา ราชาลูกทุ่งได้อย่างเหนือความคาดหมาย หนึ่งในเพลงที่ลูกน้องตำรวจและชลอชื่นชอบเป็นเพลงเปิดตัวของยอดรักสลักใจ คือจดหมายจากแนวหน้า มันช่างตรงกับสถานการณ์และตำรวจกึ่งชายแดนอย่างพวกเขาเหลือเกิน โดยเฉพาะท่อนฮุกกินเหล้ากันทีไรไม่มีเพลงนี้เหมือนไม่ได้กิน เฮ้ยแอลเป็นไงมาไงวันนี้มาถึงนี่ ชลอทักนักร้องหนุ่มรุ่นน้อง ทันทีที่พบหน้าสายตาเหลือบมองเห็นลูกเสือโคร่ง วัยไม่น่าเกินสองเดือนที่กำลังเดินต่อแตะต่อแตะอยู่บนพื้นศาลาใกล้ๆยอดรัก สวัสดีครับนายลอผมมาจากอรัญมีคิวขึ้นไปร้องเพลงที่เชียงใหม่ ผ่านมาเลยแวะมาหานายมีของมาฝากให้นายด้วย นักร้องหนุ่มลูกทุ่งเสียงดี ยกมือไหว้เอ่ยปากทักทายนายหล่อ ตามแบบลูกน้องของนายตำรวจหนุ่ม ดูง่ายๆแต่ให้ความเคารพไปในตัว เพราะอุ้มเจ้าเสือโคร่งตัวน้อย ยื่นให้นายพันตำรวจเอกหัวหน้าตำรวจเมืองตาก พรรคพวกผมที่อรันมันให้มา แต่ระหว่างนั่งรถคิดตลอดทางจะเลี้ยงยังไง เพราะมันยังเด็กกลัวมันจะไปทำร้ายเขาเวลาโต ตอนแรกจะให้สวนสัตว์ แต่ว่าจะมาถามนายก่อนว่าอยากเลี้ยงไหม เอาสิกูชอบกูเกิดปีเสือด้วย ชลอยิ้มรับเจ้าเสือโคร่งตัวน้อยมาอยู่ในมือพร้อมถามต่อ แล้วมันกินอะไรหรือยังเอางี้ไอ้โกะไอ้โกะ เดี๋ยวมึงออกไปซื้อนมเด็กขวดนมด้วยเดี๋ยวกูจะเอาเข้าไปเลี้ยงในบ้าน ชลอสั่งเด็กรับใช้ชาวกะเหรี่ยง ขณะที่เจ้าเสือโคร่งตัวน้อยนิ่งอยู่ในอุ้งมือของชลอ มองเจ้าของใหม่ตาแป๋วเหมือนเด็กน้อย ชื่ออะไรดีวะ ชลอพูดพลางยกดูอวัยวะเพศเห็นเป็นเพศผู้ ก่อนเอ่ยปากทำนองพูดเองเออเอง เอาชื่อสมชายแล้วกัน หลังจากนั้นอาณาจักรคุ้มพะลอ มีตำนานความน่ากลัวถึงการสืบสวนผู้ต้องหาตามแบบฉบับชลออีกเรื่องหนึ่งทันที พร้อมๆกับที่เจ้าสมชายโตวันโตคืนด้วยความทนุถนอมของชลอ ที่เลี้ยงดูให้นมเจ้าเสือโคร่งตัวน้อยด้วยตัวเอง หากมีเวลาว่างจากราชการกลับมานอนบ้าน เจ้าสมชายจะนอนอยู่หน้าห้องนอนเจ้าของบ้าน ทำหน้าที่เป็นองครักษ์อยู่อย่างสม่ำเสมอ หากชลอไปราชการไม่อยู่คุ้มพะลอหลายวัน กลับมาเมื่อไหร่เจ้าสมชายที่เริ่มโตขึ้นสูงใหญ่ขึ้น พอๆกับสุนัขพันธุ์ฝรั่งอย่างอัลเซเชียน จะวิ่งเข้ามากอดรัดจนชลอถึงกับเซเสียหลักไปหลายหน ท่ามกลางความตกอกตกใจ โดยเฉพาะคนที่ไม่รู้มาก่อนว่าชลอเลี้ยงเสือไว้ในบ้าน ถึงกับสะดุ้งโหยง นอกจากเจ้าเสือโคร่งสมชายแล้ว จระเข้ยังเป็นสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่ง ชลอได้รับมาจากพรรคพวกที่เป็นเจ้าของบ่อจระเข้ เอามาเลี้ยงประดับบารมี มีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว กลายเป็นเรื่องเล่าขานกันอีก หากโจรหน้าไหนหรือใครก็ตาม ที่เข้ามาในอาณาจักรคุ้มพะลออย่างไม่เปิดเผย พูดกันไปเรื่อย จระเข้จะเป็นตัวทำลายหลักฐานชิ้นดีอย่างหนึ่งที่มีเหลือซาก ในขณะที่ชลอก็รับรู้ และปล่อยให้เรื่องมันเล่าลือไปอย่างนั้น ปลายเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก นะพี่ลอ ขอให้ผมขนของรถนี้เสร็จ ผมจะไม่มายุ่มย่ามที่เมืองตากอีก ชายหนุ่มรุ่นน้องวัยสามสิบปีเศษ ผิวพรรณเป็นผู้ดีท่าทางสะโอดสะอง ผสมกับความหยิ่งและถือดี ยืนคุยอยู่กับพันตำรวจเอกชลอ ที่นั่งในอริยบทสบายๆในห้องทำงาน มึงอย่าถือว่ามึงเป็นลูกรัฐมนตรี ไอ้ห่า มึงขนของหนีภาษีอย่างเดียวกูไม่ว่า แต่มึงเล่นค้าเหล็กค้าอาวุธสงครามให้ฝั่งนู้น กูจะปล่อยมึงได้ยังไง คนอื่นกูจัดการเรียบร้อยหมด เหลือมึงคนเดียว อีกอย่างมึงก็ทำมานานน่าจะพอแล้ว ไม่กลัวพ่อมึงจะเสียชื่อหรือยังไง พันตำรวจเอกหนุ่มพูดเสียงแข็ง สิ้นเสียงชลอ ชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าหันขวับมามองตำรวจรุ่นพี่ ด้วยสายตาที่แข็งกร้าว หลังเอ่ยปากโน้มน้าวคู่สนทนารุ่นพี่ไม่ประสบความสำเร็จ คนอย่างชลอมีหรือจะกลัว ชายหนุ่มกระแทกสายตาเอาเรื่องกลับไป ทั้งห้องเงียบสนิทแต่ไม่ถึงอึดใจจากนั้น ชายหนุ่มผู้เยาว์กว่าละสายตา ก้าวเดินพรวดออกมาจากห้องทำงานของชลอปิดประตูกระแทกดังปังพร้อมกับเสียงพลุสวัสดดังลั่นตามมา ชลอก้าวพรวดเปิดประตูออกแทบจะทันที พร้อมตะโกนด่าไล่หลังไอ้หนุ่มปากสามหาวที่ไม่รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้อง ที่เดินจ้ำไปที่รถเบนซ์สีบรอนซ์ที่มีสมุนรุ่นราวคราวเดียวกันยืนอยู่สองคน ที่นี่มันเมืองชายแดนโว้ยลูกรัฐมนตรีก็ตายได้ไอ้สัตว์ สองสามวันต่อมาที่กรมตำรวจกรุงเทพมหานคร กับผมพันตำรวจเอกชลอเกิดเทศผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตากรายงานตัวครับผม พันตำรวจเอกชลอยืนรายงานตัวชื่อตำแหน่งเสียงดังฟังชัดอยู่หน้าพลตำรวจเอกมนชัยพันคงชื่นอธิบดีกรมตำรวจหลังมีวิทยุด่วนให้เขาเดินทางเข้าพบ ชลอคุณนี่จริงๆเลยท่านรัฐมนตรีมาฟ้องผมให้สั่งย้าย แม้ไปขู่ฆ่าลูกแกในกองกำกับได้ยังไง นายตำรวจเบอร์หนึ่งของกรมปทุมวัน พูดแบบขำๆแบบเข้าใจเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขณะที่พันตำรวจเอกชลอ ยังยืนนิ่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานคาดเดาอะไรยังไม่ถูก ยังดีนะที่รัฐมนตรีเขาไม่ใจร้ายคงรู้จักลูกเขาดีแค่ทำตามที่เมียบอกเพราะไอ้ลูกแง่นั่นมันดันไปฟ้องแม่ขอให้ช่วยคุยกับพ่อย้ายคุณออกจากตากเท่านั้น อธิบดีกรมตำรวจคนที่สิบเจ็ดพูดต่อ แต่ผมดูประวัติคุณแล้วเคยอยู่ลพบุรีมาก่อนเพื่อนฝูงทหารคุณเยอะแยะเดี๋ยวผมจะสับเอาคุณไปลพบุรี แล้วเอาผู้กำกับลพบุรีไปอยู่ตาก คุณจะได้ประสานงานกับฝ่ายทหารได้โอเคไหม ได้ครับท่านผมไปได้อยู่แล้วเดี๋ยวกลับไปเก็บกระเป๋าก็ทำงานได้เลย ดีมากเดี๋ยวอีกสองสามวันจะมีคำสั่งตามลงไปโชคดีนะ พันตำรวจเอกชลอทำความเคารพผู้บังคับบัญชาสูงสุดก่อนเดินออกจากห้อง ในใจเขาเคืองไอ้ลูกหมาลูกชายรัฐมนตรีคนนี้มาก แต่คิดอีกทีก็ต้องให้ขอบใจมัน เพราะโอกาสได้มายืนต่อหน้าอธิบดีกรมตำรวจผู้นำสูงสุดของยุทธจักรศรีกากี ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนายตำรวจขาบูเดินทางกลับคุ้มพะลอเขาบอกใหญ่สุรางพลทรัพย์สาวคู่ใจเรื่องที่ต้องย้ายไปทำงานที่ลพบุรี และจะเอากุ้งชอบรบเกิดเทศลูกชายคนโตไปเรียนหนังสือที่นั่นด้วยเพื่อเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ส่วนปูชนยืนและปากุมาริกาเกิดเทศ ลูกชายคนกลางและลูกสาวคนเล็ก ชะลอให้ใหญ่สุรางคอยดูแลเพราะยังเล็กไม่อยากให้ย้ายโรงเรียนบ่อยๆส่วนคุ้มพลอชะลอวางแผนว่าจะเที่ยวไปเที่ยวมา เพราะลพบุรีกับตากห่างไม่กี่ร้อยกิโลเมตรออกจากลพบุรีวิ่งเข้าอำเภอท่าวุ้ง ก็ออกถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ที่จังหวัดสิงห์บุรี วิ่งอีกไม่เกินสามชั่วโมงก็ถึงตากแล้ว วันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีคำสั่งจากกรมตำรวจให้พันตำรวจเอกชลอเกิดเทศ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี และให้พันตำรวจเอกชนะเมฆวิพาท ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี เป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ให้มีผลตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นไป หลังรับคำสั่ง ชลอให้ลูกน้องช่วยกันเก็บกระเป๋าสัมภาระของใช้ส่วนตัวที่เตรียมไว้ขึ้นรถ โดยให้จ่าแป๊ะเป็นคนขับรถพาไปส่งที่ลพบุรี ท่ามกลางนายตำรวจลูกน้อง และผู้รู้จักมักคุ้นในจังหวัดมาส่งที่คุ้มพะหล่อ เฮ้ย ไม่ต้องทำหน้าเศร้า บ้านกูอยู่ที่นี่เดี๋ยวกูก็มา ชลอบอกลูกน้องตำรวจและเด็กในบ้านก่อนขึ้นรถ ระหว่างทาง ชลอตื่นเต้นที่จะได้กลับไปทำงานที่จังหวัดลพบุรีอีกครั้ง เพราะเพื่อนทหารที่จบโรงเรียนเตรียมในร้อยทหารบก เติบโตในชีวิตราชการตอนนี้เป็นนายทหารคุมกำลังกันทั้งนั้น อาทิพันเอกฉลองชัยแย้มสะโส ตอนนี้เป็นผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่สาม หน่วยสงครามพิเศษ พันเอกปรีชาโรจนเสน เป็นผู้บังคับการศูนย์ปืนใหญ่ แถมมีพี่จอร์จพลตรีสุนทรคงสมพงษ์ เป็นผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกอีก แค่คิดชายหนุ่มก็เมาแล้ว ผสมกับเพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่สิบห้า พันตำรวจโทวิทูลสิริภาค อดีตสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองลพบุรี ที่ตอนนี้ตำแหน่งใหญ่ขึ้น เป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ทำงานกับเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกันอย่างนี้มีหรือจะไม่สนุก